มีลักษณะ ต้องถือว่าเด่นพอสมควร สังเกตนะครับตรงขาของบุญหลงด้านขวามือเนี่ย พอโตขึ้นมาก็เริ่มซุกซนก็ต้องคืน ต้องได้ผูกไว้ เพราะไม่เช่นนั้น ไม่ผูกทั้งแม่ทั้งลูกก็ พากันเดินเที่ยวในป่า นี่ก็คือการ วิวัฒน์ นี่ก็คือการพัฒนาการของลูกช้างบุญหลง ในช่วงขากลับจากประเทศพม่าผมอาจจะ ได้มาแวะหรืออาจจะ ผ่านไปทางเชียงรายเพราะว่าผมมีภารกิจอยู่ทางนู้นก็วันนี้ก็ถือโอกาส เดินทางจากเลย ก็มาพบบุญหลงก่อน โอเคโอ้เก่งจังเลยสวัสดีแล้ว
บนบน บนเลย
เร็วเร็วเร็ว
บน
เร็วหลงเร็ว เร็ว
บนเลย
เร็วเร็วม้วนเร็ว นี่กำลังแล้วยกขึ้นเร็ว
ครับบน ใส่หัวนะใส่หัว
บนบนบน บนนี่บนบนเอาบนบนบน บนนี่
นี่กำลังสอนให้เขารู้ภาษาของคนนะนี่จะ
บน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  บนบนบนไว้เอาบนเร็วบนเร็ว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 
กำลังจะให้เขาชูงวง
บน บนนี่
ขึ้นมา
บน
เอ้นี่เริ่มแล้วเนี่ยนี่คือการฝึก
บน บนบนนี่ เอาบนนี่
พยายามจะให้เขา เข้าภาษา คน ฝึกให้เขา อยู่ร่วม กับคน